สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่าน วันนี้นะคะมาพบกับโครงการติว N-Net ออนไลน์สู้ภัยโควิด สิบเก้า กับกศน.อำเภอเมืองชลบุรี สาระความรู้พื้นฐาน รายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานระดับประถมศึกษา โดยดิฉัน นางสาวขนิษฐาเย็นแย้ม ตำแหน่งครูกศน.ตำบลหนองรี เรามาเริ่มข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อแรกนะคะ เป็นบทสนทนาระหว่างปีเตอร์กับเจน ปีเตอร์ What would you like to be in the future? Jane I would like to be a dot dot dot. Peter Why? Jane Because I like helping sick people. มาดูช้อยกันนะคะ Number one nurse Two writer Three singer Four teacher มาดูเฉลยกันนะคะ ตอบ number one nurse เพราะว่าปีเตอร์ถามเจนว่าอนาคตคุณอยากจะเป็นอะไร เจนจึงตอบว่าเป็นพยาบาล เพราะว่าชอบช่วยเหลือคนป่วยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เป็นบทสนทนาระหว่างแอนกับแจ็ค แอน Where would you like to go on holiday? Jack I would like to go to dot dot dot. I like to have sushi. ช้อยนะคะ Number one India Two Japan Three America Four The Philippines เฉลยนะคะ ตอบ number two Japan เพราะว่าประเทศที่มีอาหารประเภทซูชิคืออาหารของประเทศญี่ปุ่นนะคะ มาดูข้อต่อไปนะคะ เป็นบทสนทนาระหว่างเจนกับแจ็ค เจน What day is it today? Jack Oh, today is the Queen's birthday and Mother's Day too. Jane dot dot dot. Jack It's a good idea. Choice นะคะ Number one Oh, thank you. Two Let's go to the school. Three It's the twelfth of August. Four Let's give our mom some flower. มาดูเฉลยนะคะ ตอบ number four Let's give our mom some flower ซึ่งแปลว่ามามอบดอกไม้ให้แม่กัน แจ็คจึงตอบว่ามันเป็นความคิดที่ดี ซึ่งเป็นสิ่งที่ลูกจะมอบให้แม่ในวันแม่แห่งชาติค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นบทสนทนาระหว่างวิลกับสมิธ วิล What time is it now? Smith It's half past eleven dot dot dot. Will Oh, let's go to the canteen. I am hungry.
มาดูช้อยกันนะคะ Number one is our best time. Two is our lunch time. Three is our dinner time. Four is our sleeping time. มาดูเฉลยนะคะ ตอบ number two is our lunch time เพราะว่าเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งควรเป็นเวลารับประทานอาหารกลางวันนะคะ ข้อต่อไปนะคะ เป็นบทสนทนาระหว่าง Mary Wendy และก็ Smith Mary Sam this is Wendy she is my friend Wendy how do you do Smith dot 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 Wendy nice to meet you Sam nice to meet you too มาดูช้อยกันนะคะ Number one fine thank you Two how do you do Three good to see you Four how old are you มาดูเฉลยกันนะคะ ตอบ number two how do you do ในการพบกันครั้งแรกเมื่อเราเมื่อเขาตอบ how do you do นะคะ เราก็ควรจะต้องตอบว่า how do you do เช่นกันค่ะ ข้อต่อไปนะคะ Your friend is in hospital. What should you say to him? มาดูช้อยกันนะคะ Get out. Two get ready. Three get up now. Four get well soon. มาดูเฉลยนะกันนะคะ ตอบ number four get well soon แปลว่าหายป่วยเร็วๆ เพราะว่าโจทย์ถามว่าเพื่อนของคุณอยู่ที่โรงพยาบาล คุณควรจะพูดประโยคอะไรมากที่สุด คำตอบคือ get well soon ซึ่งแปลว่าให้หายป่วยเร็วๆค่ะ ข้อต่อไปนะคะ What do Americans say to their family on February fourteenth? ใช้นะคะ Number one trick and treat. Two Merry Christmas. Three Happy Thanksgiving. Number four Happy Valentine Day. มาดูเฉลยกันนะคะ ตอบ number four Happy Valentine Day เพราะคนอเมริกันจะพูดสุขสันต์ในวันวาเลนไทน์ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เป็นบทสนทนาระหว่างทิมกับเจน ทิม Hello my name Tim. What's your name? Jane dot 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 My name is Jane. Tim Nice to meet you. Jane Nice to meet you too. ดูช้อยกันนะคะ Number one well. Number two hello. Number three see you. Number four good.
มาดูเฉลยกันนะคะ ตอบ number two hello เพราะเป็นคำที่ใช้สำหรับทักทายในกรณีที่คนที่สนทนามีอายุไล่เลี่ยกันแบบไม่เป็นทางการนะคะ มาดูข้อต่อไปกันนะคะ เป็นบทสนทนาระหว่างบ๊อบกับแอนดี้ บ๊อบ What kind of dot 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 do you like? Andy I like pop. มาดู choice นะคะ Number one book Number two sport Number three food Number four music เฉลย ตอบข้อ number four music เพราะว่าป๊อปถามว่าเอนดี้ว่าชอบอะไร ส่วนเอนดี้จะตอบว่าชอบป๊อป คำตอบคือตรงกับคำว่า music เพราะเป็นเพลงที่ชอบแนวป๊อปค่ะ มาดูข้อต่อไปนะคะ เป็นบทสนทนาระหว่าง customer กับ assistant Customer I'm looking for a shirt. Assistant dot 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 Customer medium please. มาดู choice นะคะ Number one how much is it? Two what color is it? Three what size do you want? Four how many shirts do you want? มาดูเฉลยกันนะคะ ตอบ number three what size do you want เพราะว่าลูกค้าตอบว่าเลือกเสื้อขนาดกลาง ซึ่งผู้ขายก็ควรจะถามเรื่องไซส์ของเสื้อ ซึ่งก็คือ what size do you want ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นบทสนทนาระหว่างวันดีกับ tourist วันดี What do you think about April in Thailand? Tourist dot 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 Choice นะคะ Number one It's calm after March. Two I like it it's in Thailand. Four I don't like it it's too hot. มาดูเฉลยนะกันนะคะ ตอบ number four I don't like it it's too hot เพราะว่าเดือนเมษาของประเทศไทยนั้น อากาศจะร้อนมากเป็นช่วงที่มีเทศกาลวันสงกรานต์จึงเป็นที่จดจำของคนต่างประเทศนะคะ มาดูข้อต่อไปนะคะ เป็นบทสนทนาระหว่างเดวิดกับเคท เดวิด What's the capital of Laos? Kate It is dot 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 มาดู choice กันนะคะ Number one Manila Number two เวียงจันทน์ Three พนมเปญ Four บันเดอร์เซรีเวกวา มาดูเฉลยนะคะ ตอบ number two เวียงจันทน์เพราะว่าเวียงจันทน์เป็นเมืองหลวงของประเทศลาวค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เป็นบทสนทนาระหว่างบ๊อบกับแอนดี้ บ๊อบ What kind of จุดจุด do you นั่นไง
Dot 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 เอาใหม่เอาใหม่
ข้อต่อไปนะคะ เป็นบทสนทนาระหว่างบ๊อบกับแอนดี้ บ๊อบ What kind of dot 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 do you like? Andy I like tennis. มาดู choice นะคะ Number one book Number two sport Number three food Number four music เฉลยนะคะ ตอบข้อสอง sport เพราะว่าเอนดี้ตอบว่าชอบเทนนิสคำตอบคือข้อสองซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับกีฬาค่ะ ข้อต่อไปนะคะ You want your friend who is leaving for Australia to phone you. You say, please give me dot dot dot. ใช้นะคะ Number one a call Number two a number Three an email Four an address มาดูเฉลยนะคะ ตอบ number one a call เพราะว่าคุณต้องการให้เพื่อนที่กำลังจะเดินทางไปออสเตรเลียโทรหาคุณ คุณพูดคำที่เว้นไว้ก็คือกรุณาโทรหาฉัน ข้อต่อไปนะคะ เป็นบทสนทนาระหว่างแทมกับแอน แทม What is your favorite hobby? And I like reading cartoon book and you? Tam I love dot dot dot. I am fun with four color. มาดู choice นะคะ Number one singing song Number two painting picture
ไหน
Three watering the plant Four watching television เฉลยนะคะ ตอบ number two painting picture เพราะว่าแพมตอบว่าฉันรักจุดๆๆฉันสนุกกับสีสันคำตอบคือข้อสองซึ่งตรงกับคำตอบนี้ที่สุดค่ะ มาดูข้อต่อไปนะคะ Which of the following is in American breakfast? มาดูข้อต่อไปกันนะคะ Which of the following is an American breakfast? มาดู choice นะคะ Number one bacon egg and sausage Two sticky rice and grilled pork Three steamed rice and beef curry Four. Roasted chicken and papaya salad. มาดูเฉลยนะคะ ตอบ number one bacon, egg and sausage เพราะว่าเป็นอาหารเช้าแบบอเมริกันมีเบคอนไข่และก็ไส้กรอกค่ะ มาดูข้อต่อไปกันนะคะ เป็นบทสนทนาระหว่างแอนกับเบน แอน Excuse me dot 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 the hospital. Ben Sure. Walk straight and turn left. Ann Thank you for your kindness. มาดู choice นะคะ Can I pick you up too? Two. Does is bus take us to? Three. Could you tell me how to get to? Four. Do you know when to bus stop at? มาดูเฉลยกันนะคะ Number three. Could you tell me how to get to? เพราะว่าแอนต้องการไปโรงพยาบาล เขาจึงพูดว่าขอโทษค่ะ จุดจุดจุดคุณช่วยฉันหน่อยได้ไหมว่าจะไปโรงพยาบาลได้อย่างไร มาดูข้อต่อไปกันนะคะ Which month has same number of days as March? ใช้นะคะ Number one June two August three February four November มาดูเฉลยกันนะคะ ตอบ number two August เพราะว่าเดือนสิงหาคมมีจำนวนวันเท่ากับเดือนมีนาคมค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เป็นบทสนทนาระหว่างหมิงกับชัย หมิง Would you like to go to the party tonight? ชัย I have to do my homework dot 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 มาดู choice นะคะ Number one I am sorry. Number two I love to. Number three You sorry. Number four You like to. มาดูเฉลยนะคะ ตอบ I am sorry เพราะว่าหมิงต้องทำการบ้านจึงไม่สามารถไปร่วมงานปาร์ตี้ได้ค่ะ มาดูข้อต่อไปกันนะคะ What was a driver to when to see the red traffic light? มาดู choice นะคะ Number one Park the car. Number two Move the car. Number three Stop the car. Number four Watch the car. มาดูเฉลยนะคะ ตอบ number three Stop the car ตอบว่าหยุดรถ เพราะว่าโจทย์ถามว่าผู้ขับขี่ควรทำอย่างไรเมื่อเจอสัญญาณไฟสีแดงคำตอบก็คือหยุดรถนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานระดับประถมศึกษา และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ